สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoxFollow Station เนาะมีนัก stream มาหลายๆคนนะครับที่เจอปัญหาเนาะหลังจากที่ tmsteam อัปเดตโปรแกรมใหม่นะครับจากเวอร์ชันเก่ามาเป็นเวอร์ชันใหม่ ตัวนี้เนาะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน การลงทะเบียนแล้วก็ อัปเดตหรือดาวน์โหลดกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปที่ tmsteam ก่อนนะครับ tmsteam นะครับ tmsteam นะครับ ไปที่เว็บไซต์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปล็อกอินนะครับ เมื่อเราล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็ให้กดลงทะเบียนนะมันจะเป็น สีเทาๆอยู่นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ ลงทะเบียนนะครับ โอเค ตอนนี้ยังเติมเครดิตไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมอัดนะครับ โอเค พอเราคลิกลงมาทะเบียนเนี่ยครับ มันจะเด้งเข้ามาในหน้านี้ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันจะเด้งเข้ามาในหน้า Discord นะครับ มันจะเด้งเข้ามาใน Discord นะครับ ก็ ให้ทำการนะครับ คลิกเพื่อที่จะดาวน์โหลดเนาะ ก็เมื่อเข้ามาในหน้า Edit Discord แล้วนะมันจะเด้งเข้ามาตรงนี้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด tmsteam นะครับ คลิกตรงนี้ครับ จากนั้นให้คลิกตรงนี้ครับ เห็นไหม มันก็จะหน้า มันจะเด้งเข้ามาในหน้าอ่าล็อกอินหรือลงทะเบียนตรงนี้นะครับ เราก็จัดการนะครับ <coughs> ตรงนี้เนี่ยก็ใส่เบอร์ wallet ของเราที่เราสมัครนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสไม่ใช่เป็นรหัส pin นะ ไม่ใช่รหัส pin นะครับทุกคนครับจำดีๆนะ เป็นรหัสที่ใช้ล็อกอิน เบอร์ True Wallet นั่นเองนะ แอป True Wallet ใครมีแน่นอนมีอยู่แล้วนะ แอป Wallet เสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่เราลงทะเบียนด้วยอีเมลนะฮะ นั่นแหละครับผมต้องใช้ตอนนั้นไม่ใช่รหัส pin นะ บอกย้ำนะ ไม่ใช่รหัส pin นะ เป็นรหัสที่เราตั้งเอาไว้นะจำได้หรือเปล่าตอนที่เราลงทะเบียนนะก่อนที่จะกำหนดรหัส pin นะครับ ถ้าหากว่าใครที่จำไม่ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้โทรไปที่ call center นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ให้เขารีเซ็ตอ่ารีเซ็ตรหัสรหัสเออ password ให้เรานะครับ ถ้าหากว่าเราจำไม่ได้นะครับ มันจะส่งเป็นลิงก์มาให้นะครับ ส่งเป็นลิงก์รีรหัสผ่านมาให้นะครับ แล้วก็จัดการตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ พอเราได้รหัสเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มา ใส่รหัสที่เราได้นะครับ โอเค ใส่เซเว่น enter เข้าไปนะครับ มันจะได้รหัส โอ ที พี มานะครับ แป๊บนึงนะทุกคน โอเค โอเคนะครับ รหัส โอ ที พี เข้าแล้วนะครับ ก็ให้เราใส่รหัส โอ ที พี นะครับ โอเค จากนั้นเราก็กด enter นะครับ อันนี้ก็คือการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือว่าโอเคเราลงทะเบียนเรียบร้อย มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะ เด้งเข้าไปหน้านี้นะครับ เป็นลิงก์ดาวน์โหลดเนาะ นี่เลยนะครับ เราก็ดาวน์โหลดลงมาเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันก็นะ ไม่กี่เมกนะเนี่ยสิบแปดเมกทำไมเน็ตผมมันช้าหรือยังไงหรือว่ามีคนดาวน์โหลดเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วกันเนาะจริงๆแล้วมันก็จะ คนที่เข้าดิสมานะอ่ะโอเคครับก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก่อนดาวน์โหลดนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ ไปตั้งค่าในเรื่องของ ปิดตัว แอนตี้ไวรัสก่อนนะ ถ้าหากว่าดาวน์โหลดไม่ได้ดาวน์โหลดไม่ผ่านนะครับไปเนี่ยครับ แอนตี้ไวรัสนะครับ เอ่อการตั้งค่านะครับ เนี่ย คือเราต้องไปปิดก่อนนะ ไปปิดการตั้งค่านะครับ จากนั้นเราก็เปิดไฟล์นะครับ ก่อนดาวน์โหลดนะผมแนะนำว่าให้ไปปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับถ้าหากดาวน์โหลดไม่ได้ ตัวนี้เราก็เนี่ย double click หรือว่าไปวางไว้ในแท็บ วางไว้หน้าจอก็ได้นะครับ ผมจะ โอเคผมวางไว้ไหนแล้วอ่ะตอนที่นี้ผมมาวางไว้แล้วนะ อยู่หน้าเดสก์ท็อป โอเค โอเค เนี่ยนะครับเราก็ลากมาวางไว้เลยหน้าจอนะครับ หลังจากที่ลากวางเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับมันก็จะได้ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์มันจะมีแค่สองไฟล์เท่านั้นแรกๆนะมันจะมีแค่สองไฟล์ไฟล์นี้และไฟล์นี้นะครับ มีแค่สองไฟล์นี้เท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากได้ที่ไฟล์ละละหลังจากที่ได้ไฟล์ไปเรียบร้อยเนี่ยนะทุกคน เราก็ดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ ที เอ็ม แปด นะครับ เนี่ยดับเบิลคลิกมาเลย ให้เปิดขึ้นมานะครับ แล้วล็อกอินเนาะ นี่ครับให้เราล็อกอินให้ทำการล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็น mobile นะครับก็คือให้เราใส่ เบอร์ True Wallet ของเรานะครับ ส่วน pin นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์ pin ที่ใช้ล็อกอินแอป True Wallet ของเรานะครับ pin หกตัวนะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็กด Start ถ้าหากของใครนะครับที่ได้หรือผ่านเนี่ย มันจะมี โอ ที พี มาให้แต่ถ้าหากว่าของใครไม่ผ่านมันจะเด้งหน้าจอ ไอตัวแอปตัวนี้คือมันจะเด้งปิดไปเลยนะครับ ถ้าของใครได้มันก็จะมี โอ ที พี เข้ามานะครับ แต่ถ้าหากใครไม่ผ่าน มันก็คือไอตัวเนี้ยมันก็จะปิดย่อหายไปเลยนะครับ อ๋อต้องขอโทษด้วยนะครับมันไม่ได้มันไม่มี โอ ที พี มาให้นะครับ คือว่ากดสตาร์ทแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันได้ก็คือได้เลยนะครับ นะกดสตาร์ทแล้วมันก็ได้เลยนะครับขอโทษทีเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าเออมันจะมีผมอันนั้นเป็นเป็นแบบเก่านะครับ ก็คือกดสตาร์ทก็คือได้เลยนะครับถ้าหากว่ากดสตาร์ทแล้ว โปรแกรมมันย่อไปอย่างนี้นะฮะหรือมันหายไปเลยนะครับต้องเปิดใหม่เนี่ยแสดงว่าคุณลงทะเบียนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยไม่ผ่านนะครับ คุณก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของการลงทะเบียนใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ทดสอบเรียบร้อยที่ผม stream เอาไว้นะครับ ก็คลิปนี้นะถ้าหากไม่สงถ้าหากว่าสงสัยตรงไหนนะครับก็ นะ สอบถามเข้าไว้สอบถามเข้ามาใน ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ